แบรนด์สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ศรีสุข ได้ฤกษ์เปิดตัวสาขาแรกของจังหวัดสมุทรปราการ นางอรัญญาสุวรรณบุตรนายกเทศมนตรีตำบลแพรกษาให้เกียรติมาเป็นประธานร่วมตัดริบบิ้นเปิดตัวแบรนด์สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ศรีสุข ณ อาคารพาณิชย์สามชั้นใจกลางตลาดถนนคนเดินแพรกษาท้ายซอยนิคมอุตสาหกรรมบางปูตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีคณะกรรมการบริหารบริษัทสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ศรีสุขร่วมให้การต้อนรับ ซึ่งแต่เดิมแบรนด์ศรีสุขได้ดำเนินธุรกิจด้านไฟแนนซ์บริการสินเชื่อรถจักรยานยนต์และขายรถจักรยานยนต์มือสองยี่ห้อซูซูกิสภาพเหมือนใหม่ภายใต้ชื่อรีนิวอยู่ในเขตพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดของภาคใต้รวมกว่า ห้าสิบสอง สาขา โดยวันนี้เป็นวันดีถือฤกษ์วันธงชัย ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้า จึงปักธงเปิดตัวแบรนด์ศรีสุขสาขาแรกของจังหวัดสมุทรปราการสำหรับแบรนด์ศรีสุขเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่กำลังมาแรงในเรื่องของด้านไฟแนนซ์ด้านการให้บริการสินเชื่อรถจักรยานยนต์ต้องการเงินด่วนกู้ง่ายอนุมัติง่ายได้เงินเร็วรับวงเงินสูงสุด สี่หมื่น บาทโดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันผ่อนนานสูงสุด สามสิบหก งวดและด้านการขายรถจักรยานยนต์มือสองซึ่งทุกคันเป็นยี่ห้อซูซูกิทั้งหมดโดยทางแบรนด์ศรีสุขได้นำรถจักรยานยนต์มือสองมาปรับเปลี่ยนรูปโฉมใหม่ทั้งหมดยกเว้นตัวเครื่องซึ่งสภาพไม่แตกต่างจากรถมือหนึ่งในเรื่องของราคาก็สามารถจับต้องได้โดยบรรยากาศของการเปิดตัวแบรนด์ศรีสุขสาขาแรกของจังหวัดสมุทรปราการครั้งนี้ทางแบรนด์ศรีสุขยังได้นำไข่ไก่มาขายกับประชาชนในราคาพิเศษลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีประชาชนสนใจมาต่อแถวลงทะเบียนกันอย่างคึกคักนอกจากนี้ทางแบรนด์ศรีสุขยังได้จัดโปรโมชั่นไว้คอยต้อนรับประชาชนที่สนใจบริการสินเชื่อรถจักรยานยนต์และรถมือสองที่มีสภาพดีไม่แตกต่างจากรถมือหนึ่งสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่แบรนด์ศรีสุขได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาหรือติดต่อได้ทางออนไลน์เพจ เฟซบุ๊ก ศรีสุขเพจ เฟซบุ๊ก รีนิวให้พิมพ์คำว่าศรีสุขหรือรีนิวสำหรับสถานที่ตั้งของแบรนด์ศรีสุขเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นตั้งอยู่ใจกลางตลาดถนนคนเดินแพรกษาหากมาทางด้านนิคมอุตสาหกรรมบางปูมุ่งหน้าออกถนนแพรกษาแบรนด์ศรีสุขจะอยู่ทางด้านซ้ายมือถ้ามาทางด้านถนนแพรกษามุ่งหน้าเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปูแบรนด์ศรีสุขจะอยู่ทางด้านขวามือเยื้องๆกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลแพรกษา
มือสองในราคาเบาๆแต่สภาพแบบมือหนึ่งเราแนะนำค่ะวันนี้กับรีนิวให้คุณได้เริ่มต้นดาวศูนย์
ถ้ารถมือสองน่าจะไปก่อน มาเรื่อยๆ มือสองก็เป็นของเชื่อเชื่อ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เเป็นวันที่ แบรนด์ของเรานะครับสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ศรีสุขนะครับได้มาเปิดที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นสาขาแรกซึ่งแต่เดิม แบรนด์ศรีสุขของเราเนี่ยทำธุรกิจอยู่ที่ภาคใต้วันนี้เนี่ยถือเป็นวันดีเรามาปักธงที่นี่เป็นที่แรกที่สมุทรปราการที่ตำบลแพรกษานะครับสาขานี้ก็จะเป็นสาขาแรกโดยที่เรา ขอเชิญชวนพี่น้องชุมชนในย่านตำบลแพรกษาเนี่ยนะครับมาใช้บริการ Product ของเรานะครับผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์มีรถมอเตอร์ไซค์มาขอสินเชื่อรถกับเรานะครับกับอันที่สองเรามีรถจักรยานยนต์มือสองนะครับที่เราทำเหมือนใหม่เราใช้ยี่ห้อว่ารีนิวนะครับเราทำเหมือนใหม่เราเปลี่ยนอะไหล่ทุกชิ้นราคาย่อมเยาถูกกว่ารถใหม่เกือบครึ่งนะครับช่องทางที่ที่สามารถติดต่อเราได้นะครับหนึ่งคือถือที่ร้านตรงนี้นะครับที่อยู่ตำบลแพรกษานะครับกับออนไลน์นะครับมีเพจมีเพจของศรีสุขมีเพจของรีนิวใน Facebook นะครับเข้าไปได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าศรีสุขพิมพ์คำว่ารีนิวก็สามารถเข้าถึงเราได้แล้วครับสาขานี้เราเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับมาใช้บริการที่สาขาเราได้ครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน